สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บผมฟิลนะครับ
บ เบมนะครับ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรครับ
ก็พวกเรามาถ่าย VTR MV ยังคงสวยงามของ Tilly Birds นะครับ
เย้
ในเวอร์ชันของปอมทันใช่
pomthani Channel นะครับ
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีกล้องกันเร็ว
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
ถ่ายมาถ่าย MV
ยังคงสวยงามครับผม
เอ
ดูคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้ของพวกเขานะครับ
ก็ชิวๆเล็กหนึ่ง
โอ้โห ชิวๆแล้วหนึ่ง
ถามว่ามีอะไรเข้ากันไหม
ถ่ายฉากถ่าย
ฉากใต้น้ำครับผม
ฉากใต้น้ำครับผม
อ่ะ ฉากเล่นน้ำตก พาเดินพาไปดู location หน่อย
ไปกันเลยทุกคน
มาเลยครับทุกคนตามมาเลย
เบมครับเมื่อกี้ใครทำร้ายมึง
ครับผม หลักฐานยังอยู่เลยครับ หนาว
โอ้โอ้โอ้
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคน
<laughs>
ต้มหินอ่ะ แอบอ่ะ
ตอนนี้ระวังตัว
ไม่น่า
อืมเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้สวัสดีครับ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับผม
อ๋อ
ได้รับบาดเจ็บ
แผลมาเลยได้รับบาดเจ็บ
ไหนขอดูแผลนะครับ
ฟ้องครับทุกคนฟ้องฟ้อง
วอร์มครับ
ใครเป็นคนทำครับ
นี่คนเดียวเท่านั้นแหละครับ
<laughs>
อันนี้ใครเป็นคนทำครับตัวเองทั้งนั้น
ตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครเกี่ยวเลย น้ำเป็นไงบ้างครับในวันที่อากาศร้อนๆพี่เบม
น้ำร้อน
ครับผม
เออ เริ่ม <laughs> ตัวอีฟิลแดงอะเราทำไงดีวะ มันจะตายไหมอะ
สปีดครับทุกคน
สปีดเลย
มันจะตายไหม
เฉยๆมาก งงคือเป็นอะไร
<laughs>
คือเป็นอะไรอ่ะ
ฟิลเป็นไรอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ขอสปีด วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเรา
นี่ยังไม่ได้ผ่านฉากที่เบมร้องไห้เลยนะครับ
ฮ่าต้องร้องไห้ด้วยเหรอครับ
วันนี้ขอลานะ
โอ้
คนนี้ลานะ
โอ้แล้วมีไหม
จะสู้แหม
แล้วคือไปโดนอะไรขนาดนั้นนะงง
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าใช่
เอฟเฟกต์ปะ
Special Effect ของทางกองของเราอย่างสมจริงมากครับผม
เออ เหมือนมาก
นี่ก็แบบ
เลือดหมดตัว
เนี่ย อันนี้คือเนียนมากๆทุกคน ใช้เวลาแบบเพ้นไปเวลาแบบสองชั่วโมง ครับ
เออ
ใช่
คุณไปทำตอนไหน
โอ้
เกียบโปะ
กล้าถาม
ไม่ ในส่วนของ MV นี้นะครับผมก็จะมีความแตกต่างจากอันเก่าอยู่พอสมควรนะครับว่าด้วยเรื่องของแบบ character ที่แบบแตกต่างจากอันเก่าแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะครับผม
ส่วนในความคิดของผมนะครับ คิดว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างทั้ง ทั้งบททั้งสถานที่การถ่ายทำรู้สึกว่ามันทำให้มันเหมือนเป็นองค์ประกอบของงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยครับแล้วก็ด้วยความที่บทมันต้องใช้อารมณ์ในการเล่นค่อน
ข้าง
ค่อนข้างสูงเลย ก็เป็นบทที่ยากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ท้าทายตัวเองมากครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็น day ที่เท่าไหร่แล้วพี่เบมพูด
Dairy Queen
<laughs>
วันนี้เราจะเปิดด้วย น้องเบมค่ะ
เย้
วันนี้เรามาทำรายการค่ะน้องเบม
ดูก็รู้ว่าหนาว
อืมอืมอืมเกรงใจพัดในมือด้วย
ว่า
อุ้ย
อากาศกำลังดีนะทุกคน อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบแปด องศา
แล้วหรอ
แปดเปล่า
ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่เดีย
ตอนนี้อยู่ที่น้ำคือค่ะ น้ำคือประตูชัยของจังหวัดแพร่ ตัวเขาชนเออ
จะเดินกลางถนนเลย
แพร่มากเลย อุ๊ย ขอขอคำพูดที่บอกว่า ยี่สิบแปด องศาเมื่อกี้
เบมเป็นไงบ้าง
เราก็ได้กลับมาถิ่นกำเนิดของเรา
ที่ไหน
ใต้บาดาล
เป็นไงบ้างกับวันนี้ จะเหนื่อยเหมือนเมื่อวานไหม
วันนี้ชิลเวอร์อะเพราะว่าไม่ค่อยมีซีนอะไรของเราเท่าไหร่
จริงเหรอ
เท่ากับ
ไอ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 ซีนั้นต้องแก้ไหม
ไม่รู้
เออ
อากาศเมืองแพร่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
โอ้หนาวมากเลยครับโอ้โหหนาวจน
ก็เฉยเวอร์ ก็
หนาวจนเปียก
เฉยปะ
อันนี้แม่คัน อันนี้แม่คันนี้เกาะหลัง
จริงคือแบบมันก็ละลายติดหลังเราอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่
ใช่
ผ่านไปได้ด้วยดีไหมซีนนี้
ด้วยดีมากเลยไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย
ที่
เออ
ทุกคนตั้งใจกันแล้วก็แบบทำออกมาได้ดีมาก
แปลว่า
จริงเหรอ
ดูนะ
<laughs>
ฮะ
เทคเดียวไง
จริง อ่า
เราพูดกันไปแล้วว่าวันนี้เราจะเทคเดียวกัน
ใช่
ใช
มุมกล้องละเทค่มุมกล้องละเทค
เราเทคเดียวผ่านไหม
ไม่เอ้ยใช่
<laughs>
ใช
ฮะ
ใช่่
ใช่
เดี๋ยวรักกัน
ไม่เจอกันนานไงเออไม่เจอกันนานก็เออสู้ทำไมเอ่ย
ไม่ได้เจอกันนานไงเออ
เดี๋ยวไปถ่ายซีนอะไรต่อครับ
จะไปถ่ายซีน
เดี๋ยวไปถ่ายซีน
อะไร
ขี่รถ
แงนแงนเออ
ขี่รถ
จริงเหรอ
ขี่รถต่อนะครับ
เราจะเป็นวัยรุ่น
เออ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน
อุนเธออัพ
ขอเติมน้ำมันก่อนได้ไหม
บ๊ายบาย
วัยรุ่นอุนเธองับ
เติมน้ำมันก่อน
บ๊ายบายเมื่อวานเจ็ดสิบ
พี่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบแปดนะ อุ้ย
อ่ะ
ห้าโมงยี่สิบแปดนะคะทุกคน เราก็ถ่ายกันไปแล้วครบทุกซีนแล้ว
เห็นตาก็รู้ว่าใคร
น้องเบม
ฮะ
ก็คือตอนนี้น้องๆกำลังถ่ายโปสเตอร์ใช่ปะ ถ่ายโปสเตอร์ MV กันอยู่นะคะทุกคน น้องๆก็กำลังใส่รองเท้ากันอยู่
น้องฟิลหายไปไหน
น้องฟิวก็กำลังใส่รองเท้ากัน อุ้ย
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 โอ้
เบม
อะไรอ่ะ
ดูไหมว่าเบมเป็นคนยังไง
เออ แล้วน้องอุตส่าห์ไปเอารองเท้ามาให้อ่ะ
เดียสั่งอ่ะ
ใช
พี่เดีย่สั่งไปพูดอ่ะ
ฮะ
เชื่อไหม
เชื่อ
อย่าไปเชื่อมันทุกคนหน้าตาใสซื่อแบบนี้นะ
ทุกคนจะเชื่อผมจริงเหรอ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
อืม
อืม
น่าจะเป็นฉากที่เอ่อเราสองคนแบบมีเรื่องทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมบทที่ค่อนข้างแบบแปลกนะเราไม่เคยเล่นเนาะบทแบบเนี้ยเออเป็นครั้งแรกเลย
อื ม เป็นเป็นแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยต่อสู้นิดหน่อย
เออ
เขาเรียกว่าฉากแอคชั่นใช่ไหม
ใช่มันใช้ energy ค่อนข้างเยอะนะครับผม
ใช่อากาศมันร้อนแล้วก็ด้วยความที่เราซ้อมน้อยเนาะฉากแอคชั่นมันต้องมันต้องถูกคิวต้องอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็มีผิดคิวบ้าง
ใช่
อาจจะเผลอต่อยหน้าฟิลไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
<laughs> ผลงานนี้ก็แบบเจ็บตัวกัน
ใช่ทุกคนได้แผลกันหมดเลยฟ้องฟ้อง
ใช่ ของโอ้ย เดี๋ยวครับทุกคน
วันนี้เราก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ไม่ถ่ายเลยนะครับทุกคนดู
โอ้ย เหนื่อยมากวันนี้ได้แผลมาหนึ่งสองสาม
แล้วใครทำครับผม
แล้วใครทำครับผม
คุณลุงหายครับทุกคนทุกคนต้องช่วยกันทำ
เต็มเต็มเลย
แสดงว่าฉากมันต้องรุนแรงมาก
ใช่
อุ๊ย
อุ้ย spoil เหรอ เฮ้ยเปิด spoil
เราก็เหลือวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ใช่ครับผมยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานเอ็มวีเพลง
ใช่แล้วครับ ยังคงสวยงามของ Tilly Birds นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้
แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เลิกกล้องแล้วแล้วเราก็
เย้
ปิดกล้องแล้ว
เย้
รู้สึกไงบ้างครับสองตัวนำของเรา
ก็น่ารัก ได้ยินเป็นสองตัว
รู้สึกว่าอะไร
ก็สองตัวนำไง
อ๋อ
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 รู้สึกดีมากเลยครับวันนี้จะได้รับพักีผ่อน
รู้สึก ด
อันนี้คือหน้ากล้องค่ะ
อย่างเต็มที่
ถ้าหลังกล้องล่ะ
ตกสักที
ฮะ
การละครว่า
หลังก็
ผลงานนี้กับผลงานที่ผ่านมา มีอะไรยากง่าย
ก็
สภาพอากาศ
ใช่ยากตรงสภาพอากาศนะครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยว
ใช่
แต่ว่าบทที่ได้มานั้น
บทที่ได้มานั้นก็
ก็
ถือว่าเป็นโจทย์หินอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นบทที่ต้องใช้อารมณ์
เห็นอยู่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นาเฮียด้วยนะครับที่มาร่วมแสดงกับ
เลิก
ใช่
พวกเราใน
ขอบคุณที่มา
เรื่องนี้
ใช่ขอบคุณที่
ใช่
<laughs> ขอบคุณที่เป็นเกียรติให้เ
เอ
เว้ย
ข้าร่วมการถ่ายทำกับพวกเรา
อเป็นเกียรติว่า ที่จริงอ่ะ
ใช่
ไม่ได้อยากมานะทุกคนแต่
ฮ
เฮ้ย
อ่า
า เฉลยแล้ว
เฉลยแล้วความจริงคือ
แต่เพราะพี่ปอมบังคับพี่ปอมหยิกหลังพี่ปอมหยิกหลังว่าต้องมา
เออ ไม่ พี่ปอมบอก พี่ปอมป้ายาว่าเบมถอดเสื้อ ฟิล
เ
ฮ
ถอดเสื้อ
ออก็เลยไม่มาเลย
ะ
อะ
อ๋อ
เหรอ
มามามา
ก็จะมีฉากที่แบบว่าไม่คาดคิด
ใช่
ใช่
เช่นก็คือเบม
เช่น
ฮา
เบมโดด
ก็ไม่ spoil ดีกว่าอ่าต้องไปรอติดตามผลงาน
โอเค
กันเอานะครับผมว่า
ใช่ครับทุกคน
จะออกมาเป็นยังไงยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามผลงานเพลง
ยังคงสวยงามของ Tilly Birds นะเวอร์ชันของ
เวอร์ชันของ
NIGHTMAREFilm เอ้ย
ใช
Yeah
เป็นได้ไม่ฟิล์ม
่
pomthani Channel
รอเล่น pomthani Channel นะครับ
อ๋อ
จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
เพราะยังไม่ได้ถ่ายกันเลย
ทุกคน อย่าลืมติดตามกันนะครับผม
เออ
สู้ๆ
หมายถึงใคร
ใครสู้ใคร
สู้หมายถึง
สู้เขาอยากปิดกอง
อ้อน
เรา
อยากจะหลับแล้ว
อ้อนอ้อนคนดูก่อน
เออต้อง
เออ
อย่า
ฮะ
อย่าลืมดูกันด้วยนะฮะ เขินนะ
อยากจะขอฝากผลงานเพลง
ยังคงสวยงามของ Tilly Birds โดย pomthani Channel นะครับ เพราะว่าผลงานนี้จะเป็นผลงานสุดท้ายของพวกเราแล้ว
เป็นผลงานสุดท้าย
ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เอาใจช่วยทุกๆคนเลย แล้วก็ทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังเลยที่เราพยายามด้วยกันมา มันอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาทำด้วยกันอีกแล้วก็ได้ครับ
ใช่
ก็
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากผลงาน
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครั้งด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย